สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดู ใบอ่อนของทุเรียน ที่ออกมานะครับ ใบอ่อนที่ออกมานะครับ ทำไมมันถึงมีลักษณะเป็นเหลืองๆนะครับเป็นเหลืองๆแล้วก็มีมีบิดๆด้วยนะครับ ก็จะพามาดูต้นที่ คิดว่ามีความสมบูรณ์ที่สุดในสวนนะครับ ก็คือต้นนี้นะครับ เพราะว่า จะมีการเจริญเติบโต อย่างต่อเนื่องนะครับต้นนี้ครับ มีการแทงยอดออกมาดีนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับ เป็นใบอ่อนที่ออกมาจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะออกลักษณะเหลืองๆนะครับ เหลืองแบบไม่เป็นธรรมชาตินะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นการขาด เกี่ยวกับธาตุธาตุรองนะครับธาตุรองอาหารเสริมนะครับ เกี่ยวกับแมงกานีส สังกะสีเหล็กทองแดง แคลเซียมโบรอน หลายๆตัวนะครับหลายๆตัวที่เป็นธาตุรองนะครับ นี่อาการแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็มีการพ่นให้นะครับไม่ใช่ว่าไม่พ่นนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่พ่นนะครับ ผมจะพ่นให้เป็นระยะนะครับเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ วิธีการใส่นะครับวิธีการใส่การผสมเกี่ยวกับธาตุรองธาตุเสริมที่เราจะมาพ่นให้นะครับช่วงนี้ ผมก็จะพยายามใส่ให้แต่น้อยนะครับ ผสมปริมาณที่น้อยนะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับ อากาศร้อนมากๆค่อยๆโชยให้ผิวให้นะครับใส่น้อยๆนะครับ ช่วงนี้อากาศมันร้อน อุณหภูมินะครับแต่ละวัน ก็ไปถึงสี่สิบองศาเลยนะครับ ขนาดห้าโมงเย็นนะครับยังอยู่ที่สามสิบแปด สามสิบเก้านะครับที่นี่ มันจะเป็นมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับหลายสัปดาห์แล้ว ซึ่งอากาศที่ร้อนประมาณนี้นะครับ ใบทุเรียนมันก็ค่อนข้างที่จะ บอบบางนะครับ ถ้าถ้ามีความปกตินะครับใบทุเรียนเล็กๆแบบนี้นะครับที่ออกมามันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย มันจะออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ยังถือว่าไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แต่ก็ยังดูดีนะครับดูดีนี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ มันก็จะมีอยู่ ส่วนมากนะครับส่วนมากต้นนี้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือนี่ครับ เป็นใบที่แก่แล้วนะครับนี่ใบพวกนี้ก็ถือก็ถือว่ายังโอเคนะครับ นี่พวกนี้โดนแมลงเจาะ เนี่ยมันจะเป็นบิดบิดด้วยนะครับ เนี่ยดูอย่างดูใบนี้ชัดเจนนะครับชัดเจนเนี่ยมันจะบิดบิดแล้วก็มีสีเหลืองลักษณะเหมือนกับจะซีดนะครับ ใบจะไม่เป็นลักษณะเป็นใบที่ที่มันที่เงางามนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องยอมรับนะครับสภาพอากาศ ผมว่าสภาพอากาศมีส่วนอย่างยิ่งนะครับ มีส่วน คิดว่าน่าจะ เกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของความร้อน ที่ทำให้ใบทุเรียน ออกยากนะครับใบที่เป็นใบใบดาบแบบนี้ที่มันกางออกมาเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะออกยากนะครับมันจะออกยาก มันจะไม่เหมือนอุณหภูมิที่ต่ำนะครับ ถ้าอุณหภูมิที่อยู่ที่นะครับประมาณไม่เกิน สามสิบห้าองศานะครับตามที่ผมดูมานะครับตามที่ผมดูมา ถ้าอยู่ระหว่างนี้นะครับ สามสิบห้าองศา ใบทุเรียนก็จะอยู่ได้แบบปกตินะครับที่นี่นะครับ มันก็เจอความร้อนมาอย่างต่อเนื่องนะครับหลายสัปดาห์ มันก็จะ เป็นใบที่ ค่อนข้างที่จะ เหลืองนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ แทบทุกต้นนะครับเป็นทุกต้นเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนที่เป็นใบอ่อนตอนนี้นะครับเป็นแบบนี้นะครับ มันก็ต้องรอให้อุณหภูมิลด หรือว่าเราจะเลี้ยงไปแบบนี้ ต่อไปนะครับ ต่อไป ทางดินนะครับ ผมก็จะมีการนำปุ๋ย ซึ่งเป็นปุ๋ย ตัวหน้าสูงก็คือ สิบห้าศูนย์ศูนย์ แคลเซียมไนเตรตนะครับ ผมจะมา ช่วยกระตุ้นหน่อยนึงนะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้บ่อยนะครับ นานๆจะมาใช้ทีนะครับก็จะมา จะมาหว่านล่อนะครับหว่านบางๆนะครับ หลังจากนั้นก็จะให้น้ำตาม แคลเซียมไนเตรตนะครับ สิบห้าศูนย์ศูนย์ มันจะละลายเร็วนะครับ จะละลายเร็วมากนะครับเราหว่านไปเนี่ยแป๊บเดียว จากนั้นเราก็ให้น้ำตามเลยนะครับ ผมก็จะทำอยู่ประมาณนี้ ส่วนในเรื่องของ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ช่วงนี้ผมก็ให้ คือปุ๋ยอินทรีย์ผมให้อยู่แล้วนะครับทุกหนึ่งเดือน เพราะว่ามันเป็นปุ๋ยตัวหลักนะครับ ปุ๋ยเคมีผมก็จะไม่ให้เยอะนะครับ คลิปไหนๆที่ผมลงไปผมก็จะบอกว่าปุ๋ยเคมี ผมจะไม่ใส่เยอะอยู่แล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เป็นหลักนะครับ นี่ครับดูสภาพของใบตอนนี้นะครับ ใบแก่ นี่ครับใบแก่ ช่วงนี้ก็อาจจะมี แมงจีนูนด้วยนะครับมากัดที่ใบนะครับ เนี่ยใบแก่มันก็ มันก็หนานะครับใบแก่มันก็หนาดีนะครับ ดูใบก็แข็งแรงดีนะครับ สายพันธุ์สายพันธุ์ชะนีนะครับ ดูใบแข็งแรงดี อันนี้ครับ การผสม เกี่ยวกับธาตุรองอาหารเสริมนะครับ ซึ่งเป็นปุ๋ยทางใบนะครับช่วงนี้อากาศร้อนเราใส่แต่น้อยนะครับใส่แต่น้อยๆไปนะครับ มันเหมือนการเลี้ยงเด็กนะครับเลี้ยงเด็ก เวลาที่เราให้เขากินเนี่ยจะต้องให้เขากินอาหารอ่อนๆก่อนนะครับ จากนั้นนะครับจากใบที่เริ่มแก่ขึ้นเราค่อยค่อยเติมนะครับค่อยเติมเพิ่มปริมาณขึ้นนะครับ ผสมเป็นระยะนะครับผสมแล้วก็พ่นบางๆนะครับฉีดพ่นบางๆขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาตัดกิ่งนี้ด้วยนะครับ ผมว่าจะตัด ตอนไหนผมก็ลงคลิปไปผมก็ไม่ได้ตัดสักทีนะครับ มันอยู่ต่ำนะครับกิ่งนี้ วันไหนก็ลืมนะครับเดี๋ยวตัดนะครับเนี่ยตัดตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้แหละ ตัดออก เนี่ยตัดออกทรงนี้นะครับมันจะเป็นทรงนี้นะครับ เนี่ย มันก็จะ ดู ดูดีนะครับเนี่ย นะครับอากาศร้อนนะครับอากาศร้อน อ่าผมว่า ที่ไหนนะครับ ที่สวนไหน ก็น่าจะมีปัญหาเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับสภาพอากาศ ของ อาการปลูกทุเรียนนะครับ มีผลนะครับ นี่ครับ แบบนี้ แดดนะครับแดดแรงนะครับ ถ้าอุณหภูมิไม่เกินสามสิบห้าเนี่ยผมว่า ผมมั่นใจนะครับมั่นใจว่าทุเรียนจะมีสภาพที่ดีกว่านี้นะครับในเรื่องของใบอ่อนนะครับ ตอนนี้ก็ประคับประคับประคองไปนะครับ การให้น้ำนะครับการให้น้ำผมก็จะให้ ให้แบบบางวันนะครับให้เช้าเย็นเลยนะครับให้เช้าเย็นนะครับ ตอนเช้าเราก็ให้ ในปริมาณที่ เยอะเยอะกว่าตอนเย็นนะครับ ตอนเช้าเราให้ปกติอยู่แล้ว ตอนเย็นเราก็มาโชยให้ พอพอหน้าดินมันมีความชุ่มนะครับ อย่างที่เราให้ไปนะครับให้ไปวันนี้นะครับอาจจะให้เป็น สามสิบ สี่สิบ นาทีอ่ะเอาให้สี่สิบนาทีนะครับให้สี่สิบนาทีแบบนี้แหละนะครับหัวนี้นะครับสองหัวเนี่ยหัวนี้นะครับมันจะพุ่งเข้าไป หัวนั้นมันจะบานบานเป็นดอกบัวนะครับ มันจะบานเป็นดอกบัว เราเปิดให้สี่สิบนาที มันจะชุ่มนะครับชุ่มเยอะเลย แต่ตอนเย็นมาดูนะครับตอนเย็นมากดดู มันจะมันจะแข็งเลยนะครับ มันจะแข็งแบบ แข็งแบบที่ อ่าก็คือแข็งแบบเราสัมผัสได้นะครับอ่าไม่ถึงกับแข็งโป๊กนะครับ มันจะเป็นแข็งแข็งนะครับ อันนั้นคืออากาศที่ว่ามันร้อนนะครับ มันจะมันจะเผานะครับ มันจะเผาอ่า ความชื้นในดินมันจะระเหยนะครับ มันจะระเหยไวนะครับ อ่าถ้าอุณหภูมิมันสูงนะครับ อ่านี่ครับ วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับยอดอ่อนของทุเรียนนะครับ อ่าถ้ามันออกมาแบบนี้นะครับ ถ้ามันออกมาแบบนี้ ออกมาได้นะครับ เพื่อนๆก็ ก็อย่าไปตกใจนะครับ อย่าไปตกใจมากจนเกินไปนะครับ อ่าคิดว่ามันขาด อ่าขาดเกี่ยวกับธาตุรองอาหารเสริมอ่าแล้วไปผสมเยอะๆอ่าหวังว่าจะอัดนะครับ จะอัดให้มันคืนสภาพ อันนั้นไม่ใช่นะครับ ให้เราใส่แต่น้อยนะครับ ใส่แต่น้อย ใส่แต่น้อยแล้วก็โชยนะครับ โชยเป็นอาจจะเป็นอ่า แปดวันนะครับแปดวันหรือว่าสิบวันครั้งหนึ่งนะครับ โชยแต่บางๆครับ พอมันพอใบมันโตขึ้นนะครับ แบบนี้เราค่อยเราค่อยเพิ่มปริมาณขึ้นไปนะครับ สารจับใบก็ไม่ต้องไปใส่เยอะนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ผมก็จะใส่ให้ปริมาณที่น้อยไว้ก่อนนะครับ พอมันจับใบนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ เนื้อหาสาระก็อาจจะมีไม่มากนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าๆนะครับสี่โมงเช้าอากาศร้อนโทรศัพท์ก็ร้อนขอบคุณครับผม ที่รับชม สวัสดีครับสวัสดีครับ